พ่อจนบอกว่าฉันไม่สนใจเรื่องเงินเงินทองทองหรอกพ่อรวยบอกว่าเงินคืออำนาจแต่ไม่ได้บ้าเงินนะเว้ยเดี๋ยวฟังผิดบอกอุ้ยไอคนรวยนี่บ้าเงินใครที่มี mindset บอกคนรวยไม่ดีคนรวยขายยาเสพติดเป็น mindset คนจนเพราะคนรวยจริงๆทำคุณจะต้องมี head คือมีสมองคุณจะต้องมี heart คือมีใจและคุณจะต้องมี hand คือคุณจะต้องลงมือทำ head heart hand สาม เอช พ่อจนเขาจะมี mindset ที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเขาจะบอกว่าฉันไม่สนใจเรื่องเงินมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองแต่ลึกๆแล้วเขาจำเป็นและเขามีความต้องการเรื่องเงินมากแต่เขาทำเป็นเสมือนว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างคนรวยเขาบอกว่าเงินคืออำนาจมีเงินเนี่ยจะเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างผ่าตัดต้องใช้เงินเป็นล้านมีคนบางคนที่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาเกษียณเอาเงินสามล้านไปรักษาตัวสรุปที่ทำมาตลอดชีวิตอาชีพคือครูได้เงินเกษียณมาไม่เหลือเลยค่ะรักษาตัวหมด mindset คนจนเราไปเช็คตัวเองด้วยนะไม่มีเงินก็ได้ค่าน้ำค่าไฟต้องใช้เงินค่าโทรศัพท์คอร์สออนไลน์ก็ต้องใช้เงินค่ารถค่าน้ำมันค่า บี ที เอส ก็ต้องใช้เงินพาสาวไปกินข้าวกินชาบูก็ต้องใช้เงินลูกเข้าโรงเรียนก็ต้องใช้เงินซื้อรองเท้าซื้อเครื่องแต่งหน้าไปวัดก็จะต้องใช้เงินนิมนต์พระมาห้ารูปใช้เงินอย่าหลอกตัวเองไม่ได้สอนให้เป็นคนโลภครูบอกว่า สาม เอช Head Heart Hand คุณจะต้องมีหัวใจหัวใจที่เป็นนักสู้